ซีซ่านะครับ สังกัด ซี เอส ฟาร์ม นะครับ ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ หลอดละ สามร้อย ครับ ชุดละ สองพันห้าร้อยสิบสอง หลอดนะครับ เจ้าซีซ่า เม็ดสีเข้มครับ เม็ดสีมาเต็มครับ เนื้อหนังดีโครงสร้างใหญ่ รูปหล่อมากครับ ตัวจริงครับ มาชมตัวจริงได้นะครับ สำหรับ งานที่ วิทยาลัยเกษตรบุรีรัมย์นะครับ มีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ ซี เอส ฟาร์ม นะครับ ช่วงนี้ครับมีน้ำเชื้ออยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ งานโชว์ที่วิทยาลัยเกษตรบุรีรัมย์นะครับ ท่านใดที่จะ มาชมตัวจริงครับมาได้นะครับ ภาคอีสานนะอีสานตอนใต้นะครับผม สำหรับท่านใดที่รักในสายบราหมันนะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับ เชิญชมนะครับตัวจริงครับ ขอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยวัวสวยๆงามๆนะครับ เจ้าซีซ่านะครับผม สวัสดีครับ